TOT ร่วมแถลงข่าวผลงานตามนโยบายรัฐบาลรอบ 6 เดือน ของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
นะครับก็คือกำหนดกลไกในการบริหารจัดการ
เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ที่ห้องจัดเลี้ยงชั้น 1 อาคาร
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของคณะที่ทำก็มีท่าน
9 สำนักงานใหญ่ TOT แจ้งวัฒนะ
รองนายกปรีดาทองนะครับ
ได้มีการจัดแถลงข่าวผลงานตามนโยบายรัฐบาลในรอบ
มีทางผมแล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันก็
6 เดือน ของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ลองป้าคุณมาธุร กรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
โดยมีนายพรชัยรุจิประภา
หรือตั้งหน่วยงานหน่วยต่างๆเข้ามาในนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ก็ปรากฏว่า ความร่วม
เป็นประธานแถลงข่าว
มือต่างๆเนี่ยความบูรณาการจากโครงการต่างๆจาก
นางเมธินีเทพมณีปลัดกระทรวงพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดร่วมแถลงผลงาน
หน่วยงานต่างๆนะครับว่าจะอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของการดำเนินงานนะฮะเราก็ที่เรามองที่เรามองก็คือว่าอันแรกเลยก็คือว่า
โดยมีสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานอย่างมาก ในส่วนของ TOT
ถามว่าเมื่อก่อนนี้เรามีไหมนะฮะระบบ
มีนายมนชัยหนูสง รักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง
ในการบริหารจัดการในเรื่องของไอที เราก็มีคณะกรรมการนโยบาย
ร่วมแถลงข่าวถึงผลงานสำคัญของ TOT
นะครับในวันนี้ ที่ท่านกระทรวงเข้าไปก็คือเรื่องของ
ในการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ชื่อ นะฮะ เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนชื่อ มันไม่แค่เปลี่ยนชื่อ
เพื่อนำประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัลหรือ Digital Economy
นะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่ มีท่านรองปรียาธรท่านเป็นประธานการเอาหน่วยงานต่างๆเข้ามาในขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยนะฮะในตอนที่ทางผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราก็ดูแล้วบอกว่ามันจะมีโครงข่ายหลายคนทำทับไปทับไปทับมาซ้อนไปซ้อนมากันมากมายนะครับ อย่างเช่นมันก็จะมีตั้งแต่โครงข่ายของ CAT กับ TOT เองนะครับในขณะเดียวกันก็มีของไฟฟ้านะฮะซึ่งไฟฟ้าอย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาค นะฮะนอกนั้นก็ยังมีโครงข่ายของมหาดไทยโครงข่ายของ ทางด้านของยูนิเน็ตของกระทรวงศึกษานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือทำยังไงที่จะให้มาบูรณาการกันในเรื่องโครงข่าย ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการคณะทำงานก็มีการคุยกันว่าน่าจะมีการตั้งกลไกขึ้นมาอันหนึ่งในเรื่องของการที่จะทำนะฮะซึ่งขณะนี้คณะชุดนี้เนี่ยก็ได้มอบให้ทางกระทรวงนะครับ
โดยผลงานสำคัญในรอบ 6 เดือน TOT ได้ลงทุนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือ Hard Infrastructure ซึ่งจะเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงทั่วประเทศ ทั้งระบบสายและไร้สาย เพื่อรองรับนโยบาย National Broadband และนโยบายที่ดำเนินการเพื่อสาธารณะ Lifelong Learning โดยการสนับสนุนโครงการการศึกษาทางไกล และโครงการ TYC ของดีบ้านฉัน ซึ่งจะสนับสนุนแผน Lifelong Learning และการให้บริการรักษาด้านสุขภาพทางไกลออนไลน์ สนับสนุนแผน Telemedicine โดยการสนับสนุนโครงการสุขศาลาพระราชทาน รวมถึงโครงการให้บริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคมหรือ USO ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่จะรองรับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ นอกจากนี้ ภายในงานยังมีการจัดบูธนิทรรศการแสดงผลงานเด่นของหน่วยงานทุกสังกัดโดยบูธของ TOT มีการจัดแสดงนิทรรศการ โครงการเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศ ระบบเอเชียแอฟริกายุโรป 1 หรือ AAE1 การให้บริการเกี่ยวกับ Digital Economy ภายใต้แนวคิด Moving Forward to Digital Good Life และโครงการสุขศาลาพระราชทาน พระราชปณิธานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการพัฒนาหน่วยพยาบาลที่มีอยู่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดย TOT ได้สนับสนุนด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และเครือข่ายการสื่อสาร เพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลด้วยการสื่อสารทางไกลผ่านภาพและเสียง หรือ telemedicine